ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับผมนะที่มีชื่อว่า Roblox กันนั่นเองนะครับผมใน map นะครับผมนะที่มีชื่อชื่อว่า Obby But You're A Cube นะครับผมนะโอ้โหก็ชื่อ map นี้นะครับแม่งก็ยาวชิบหายนะฮะ <laughs> ยาวนะผมนะซึ่งก็ในวันนี้ผมนะก็นี่แหละครับผมนะตัวละครของเรานะครับแม่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งก็ตามชื่อเกมมันเลยนะผมนะมันมันก็ประมาณว่าเออในเกมนี้ผมแล้วมันนะครับเป็นเกม Obby นะฮะแต่ว่าตัวของเรานะครับไม่ใช่ตัว Roblox แบบธรรมดานะครับแต่ว่าตัว Roblox ของเรานะครับแม่งแม่งเป็นอย่างนี้เว้ยแม่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเออซึ่งก็ตามนั้นกันเลยนะผมนะ map นี้นะครับเป็น map แนวออฟ Obby เนาะซึ่งก็มาผมนะเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันกันเลยเนาะคนดูเออและก็อีกอย่างครับไอ้ map map นี้นะครับมันนะครับเป็น map แนว speedrun ด้วยเนาะคนดูเออซึ่งก็เราก็จะมาทำเวลากันนะครับซึ่งก็ไปผมนะปะแม่งเลื่อนชิบหายเลยเนี่ยโอเคด่านแรกผมนะเป็นด่านง่ายง่ายเนาะโอเคโอเคไปไปไปโอ้มันกระโดดได้โอเคโอเคอันนี้ทุกคนครับอันนี้นะครับมันนะครับเป็นการเล่นเป็นการเล่นครั้งแรกนะฮะของผมนะครับไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันยากจริงเนี่ยแบบแบบโอ้โหเหี้ยโคตรยากโอเคโอเคโอเค save save แล้วนะโอ้ยยากโอเคไปดิไปดิเพื่อนไปดิโอ้เหี้ยมันกระตุกจังเว้ยโอ้ยตายเหรอโอ้ยตายไหมเนี่ยเอาเหี้ยไม่ตายเหรอเอาตายเอาเอาเอาเหี้ยงงโอเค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 ไปไปขึ้นไปนะฮะโอเคแบบแนว speedrun ฮะไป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 เพื่อนไปโอเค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 มันเป็นลิฟต์นะครับอันนี้โอเคเพื่อนโอเคโอเคมาแล้วนะฮะกด save ไปนะครับแล้วก็อันนี้มันก็มัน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 ให้เราขึ้นไปข้างบนฮะไอ้เหี้ยโอเคเอาเอาเอากดไปดิโอเค what the โอเคโอเคโอเคขึ้นไปอันนี้คือเป็นเออคืออะไรอ่ะโอ้มันให้มันเร็วขึ้นโอเคอู้เชี่ยเร็วจังวะอู้เชี่ยเชี่ยกระตุกโอ้เชี่ย save save เชี่ยแม่งแต่ละอย่างอันนี้ให้ลงไปนะโอเคครับผมนะ save โอเคโอ้ยเชี่ยเลือดเลือดเลือดเห็นปะโอเคโอเค save ไปครับผมนะ save ไปนะฮะโอเค save โอเคมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า lobby what the fuck คืออะไรอ่ะล็อบล็อบบี้อ๋อเมื่อกี้นะครับมันมันมันสอนเล่นฮะเอาเยี่ยงงเลยกูโอเคอันนี้นะครับมันมันคืออะไรเนี่ยไหนวะตามตัวอักอักอักษรไปเนาะอันนี้เริ่มต้นง่ายนะโอเคมามาผมนะปา มาด่านนี้นะครับ เริ่มต้นง่ายเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ามันจะง่ายจริงหรือเปล่านะฮะ ไปเพื่อน ไป ไป ไปเพื่อน ไป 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 save โอ้โหเฮียโอเค โอเค โอเค เอาเพื่อนโอ้ย ง่ายง่ายเลยนะครับปาปาปาเพื่อนไปไปฮะ กระโดดไป โอเค กระโดดไปฟึบโอเค อันนี้มันให้สไลด์ลงไปนะครับ อุ้ยอุ้ยโอเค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  โอเค save มา save โอ้ยเฮียมัน โอ้โห โอเค ไม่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 เพื่อน โอเค ยังไป ไอเวน <laughs> อะไรวะครับเนี่ย โอเค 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 แม่งโคตรลื่นอ่ะคนดูเนี่ย โอเค ไปต่อได้นะครับ ไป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  save นะ save โอเค อุ้ยเฮียโอเค save นะ โอเค โอเค โอ้ยเยอะแม่งโคตรลื่นเลยอะอะไรครับเนี่ย เร็วๆนะครับ เร็วเลย เร็วเร็วโอเค โอเค เพื่อน speedrun นะ speedrun speedrun ไหมล่ะ เฮ้ย speedrun ไหมล่ะ โอเคนะฮะ เราต้องใจเย็นนะครับ จะไป speed ลง speedrun อะไรกันนะฮะ เออ โอเค มันต้องใช้สมาธิกันนิดนึง โอเค save โอเค ขึ้น ขึ้นบันไดไปนะครับ อันนี้ โอเค ไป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 แบบง่ายง่ายนะฮะ ไอ้เชี่ย เอา เอาเชี่ยกูจะขึ้น อ๋อ มันเป็นลิฟต์ โอเคเพื่อน โอเค ไป โอ้โห มาดิ มาดิครับ โอเค มา มา ไป ไป ไปเพื่อน มา อุ้ย ไอ้เชี่ย โอ้เชี่ยเลือดเลือด โอเค โอเค ไป save โอเค มา checkpoint นะครับ ป่ะ อันนี้คือ น่าจะให้ข้ามมั้ง เอาคืออะไร อ๋อ มันให้ขึ้นข้างข้างบน ไหนวะ อะไรอะงงอะงงงง โอ้ อย่างนี้ โอ้เชี่ยงงว่ะเฮ้ย กระโดดไปดิเฮ้ยยากจังเนี่ย เอาเอาเอาโอเค โอเค ไปครับผมนะ โอเคป่ะ let's go let's go นะฮะ โอเค โอเค ได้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 โอเค ได้อยู่แล้วนะครับ แบบง่ายง่ายนะฮะ แบบง่ายง่าย แบบง่ายง่ายนะฮะ แบบง่ายง่ายแบบง่ายง่ายเนี่ย โอ้ อะไรกันกันครับเนี่ย ไม่ท้าทายเลยอะ โอเค มา มา มาเพื่อน โอเค วิ่งกับผมนะ วิ่ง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  เร็ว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 โอเค โอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอเค โอ้โห แม่งกว่าจะผ่านมาได้นะฮะ อันนี้นะครับ เป็นด่านง่ายๆนะฮะ ทุกคนอย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นด่านง่ายๆนะฮะ โอ้โห ง่ายง่ายกันเหรอวะเนี่ย โอ้ยยังงงเลยกู สมาธินะครับอันนี้ สมาธินะฮะ โดนสีแดงไม่ได้ โอเค ปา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 นะครับ ปาไปกันเรื่อยๆไอ้เหี้ยเลือด โอเค ห้าม ห้ามโดนขอบมันนะฮะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอเคโอเค มา แล้วก็ด่านทำ what the fuck ฮะ คืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยโอเค โอเค แม่งหมุนฮะอันนี้ แม่งหมุนแม่งแม่งหมุนนะฮะอันนี้ แม่งหมุนนะฮะแม่งหมุนนะฮะแม่งหมุนโอเคไปไปกระโดดไปเพื่อนโอเค save อันนี้เป็นสไลเดอร์นะครับโอเคสไลเดอร์โอ้เหี้ยฟ้าชัดเลยเนี่ยโอ้เหี้ยยังไงต่อโอ้เฮ้ย โอเคมามาเพื่อนมามาลื่นเหรอวะฮะฮะลื่นเหรอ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 ไอ้เหี้ยโอเคว้าอ้าอ้าโอเคโอเคโอเคไปไปไปขึ้นลิฟต์นะขึ้นลิฟต์นะฮะใจเย็นมีสมาธินะฮะ ใจเย็นมีสมาธิกันอยู่ตลอดเวลานะฮะตลอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยผ่านแล้วรอบรอบนี้ใช่ไหม เฮ้ยผ่านแล้วโอ้ย โอ้ my god <laughs> ผ่านแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอเคครับผมนะก็สำหรับใครนะผมนะที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะผมนะกดไลค์นะฮะกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะโอ้โหซึ่งก็ ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งแต่ละอย่างนะครับแม่งโคตรยากนะฮะโอ้ซึ่งก็แบบไอ้เหี้ยใน ในด่านเมื่อกี้นี่เว้ยมันคือด่านง่ายนะครับ ใช่ฮะแม่งด่านง่ายเว้ยแต่แต่แต่ว่าถ้ากูเล่นคือแบบโอ้โหทุกอย่างแม่งแม่งคือยากนะครับเออคือแบบโอ้ฝีมือกูมันจะมันมันจะมันมันมันจะกระจอกอะไรได้ขนาดนั้นกันวะเนี่ยเออก็นั่นแหละนะผมนะก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันแล้วก็บ๊ายบายครับผมนะเออโอ้โหแต่ละอย่าง